สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของจังหวัดพัทลุงกันนะครับ คือจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมี ห้า สถานที่ที่น่าสนใจมากๆเลย มันสะท้อนให้เห็นว่าเอ่อภูมิประเทศธรณีวิทยามีส่วนสำคัญยังไงกับทั้งที่เที่ยวทั้งวัฒนธรรมของที่นี่ครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ ข้อมูลพวกนี้ทำให้เห็นเอ่อความหลากหลายของพัทลุงจริง ๆ ตั้งแต่พื้นที่ชุ่มน้ำใหญ่ ๆ ไปจนถึงภูเขาหินปูน หรือว่าบ่อน้ำร้อนอะไรแบบนี้ อืม น่าสนใจมากค่ะ
ครับ เราจะมากลั่นเอาเฉพาะไฮไลท์สำคัญสำคัญกันว่าแต่ละที่เนี่ยมีอะไรเด่นๆ แล้วมันเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง เริ่มที่แรกเลยนะครับ ทะเลน้อย
อ๋อ ทะเลน้อยอันนี้ดังมากนะคะ
ใช่ครับ ที่นี่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำจืดเอ่อเวทแลนด์ที่ใหญ่ที่สุดในไทยเลยนะครับ ระบบนิเวศดีมากๆ
อือหือ
ข้อมูลบอกว่ามีนกน้ำเอ่อเกือบเกือบสามร้อยชนิดนะครับ
โห เยอะมาก
แล้วถ้าไปช่วงตุลาถึงมีนานะครับ จะพีคสุดๆ ทั้งนกอพยพ ทั้งบัวแดง บานเต็มน้ำเลย สวยมาก
ประเด็นสำคัญของทะเลน้อยเอ่อที่น่าสนใจมากๆ ก็คือความสำคัญระดับนานาชาติเลยนะคะ ถ้าข้อมูลบอกว่าเป็น Ramsar Site เนี่ย ก็คือมีความสำคัญมากๆ โดยเฉพาะกับพวกนกน้ำบางทีเป็นนกหายากนกอพยพ
ครับครับ
การอนุรักษ์ตรงนี้เลยสำคัญกับเส้นทางบินของนกในเอเชียเลยค่ะ
โอ้สเกลใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ จากพื้นที่ชุ่มน้ำกว้างๆนะครับ เราไปดูเอ่อภูเขาที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองกันบ้าง เขาอกทะลุครับ
เขาอกทะลุ อืม ชื่อก็บอกเลยนะคะ
ใช่ครับ ภูเขาสูงสักสองร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็มีรูทะลุตรงใกล้ๆยอดเขา กลายเป็นแลนด์มาร์คของเมืองพัทลุงไปเลย
ค่ะ ขึ้นไปดูวิวได้รอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยสวยมาก
คือลักษณะทางธรณีวิทยาของเขาอกทะลุเนี่ย เอ่อ มันเป็นภูเขาหินปูนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่แบบถูกกัดเซาะจนเป็นรู ความเด่นตรงนี้แหละค่ะที่มันไปผูกกับตำนานความเชื่อของคนท้องถิ่น
อ๋อ ครับครับ
ก็เลยไม่ใช่แค่ภูเขาสวยๆ แต่เป็นเหมือนศูนย์รวมใจ เป็นอัตลักษณ์ของคนที่นั่นเลยค่ะ
แสดงว่ารูปร่างหน้าตามันส่งผลต่อเรื่องเล่า ความผูกพันของคนเลยเนาะ น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ เป็นแบบนั้นเลย
ไปต่อกันที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างเอ่อธรรมชาติกับความศรัทธา
วัดในถ้ำอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ วัดเก่าแก่อยู่ในถ้ำเลย มีพระพุทธรูปเรียงรายแล้วก็เอ่อยังปีนขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ด้วยนะ วิวทะเลสาบลำปำ
อื ม การใช้ถ้ำเป็นวัดนี่เจอบ่อยในไทยนะคะ คือมันเหมือนสะท้อนการรวมความเชื่อเก่าๆ ที่อาจจะนับถือธรรมชาติ เข้ากับศาสนาพุทธที่มาทีหลังอะค่ะถ้ำก็เลยกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไปโดยปริยาย
ครับ เหมือนธรรมชาติกับศาสนามันไปด้วยกันได้ดี
ใช่ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่น่าสนใจมากๆ ระหว่างคน ธรรมชาติแล้วก็ความเชื่อ
ครับ พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ อีกที่หนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กัน แกรนด์แคนยอนควนน้อย
แกรนด์แคนยอนหินพัทลุงเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ที่น่าสนใจคือเอ่อจากข้อมูลบอกว่าเดิมมันเป็นแค่บ่อดินเก่าๆนะครับ ขุดดินไปขาย
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นเอ่อสระน้ำสีเขียวมรกตสวยเลย คล้ายๆแคนยอนย่อมๆ มีร้านกาแฟมีจุดถ่ายรูปอะไรแบบนี้
โห อันนี้น่าสนใจมาก เป็นตัวอย่างของการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือ man-made landscape เนี่ย ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบใหม่ไปเลย
ครับครับ
อาจจะสะท้อนว่าคนในพื้นที่เขาปรับตัว หรือมองเห็นความสวยงามในสิ่งที่เคยถูกมองข้ามไปก็ได้นะคะ เป็นการสร้างคุณค่าใหม่ให้ทรัพยากรเดิม
ใช่เลยครับ ดูดีไปอีกแบบเลย แล้วก็ที่สุดท้ายครับ บ่อน้ำร้อนเขาชัยสน
ๆ บ่อน้ำร้อนอะฮะ
จุดเด่นคือมีทั้งบ่อน้ำร้อนธรรมชาติ แล้วก็มีธารน้ำเย็นอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
อ๋อดีจังเลยค่ะ
ครับ ให้ลงแช่สลับร้อนเย็นได้เลย บางคนก็เชื่อว่าดีต่อสุขภาพ
บ่อน้ำร้อนแบบนี้เอ่อปกติมันเกิดจากความร้อนใต้โลกใช่ไหมคะ ที่ดันน้ำขึ้นมาตามรอยแตกของหิน
ครับผม
การมีบ่อน้ำร้อนนี่ก็บอกอะไรเกี่ยวกับธรณีวิทยาของพัทลุงได้เหมือนกันนะคะ นอกจากเรื่องภูเขาหินปูนที่เราคุยกันไป
แต่เป็นพื้นที่ที่เอ่อลักษณะทางภูมิศาสตร์ ทั้งพื้นที่ชุ่มน้ำภูเขาหินปูน ความร้อนใต้พิภพ มันส่งผลต่อวิถีชีวิต ความเชื่อ สร้างเอกลักษณ์ให้จังหวัดนี้จริง
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าพัทลุงเนี่ย
มีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะมากมากทั้งธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม
ที่มันเชื่อมโยงกับเอ่อลักษณะทางกายภาพอย่างแยกไม่ออกเลยนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามต่อยอดไปอีกว่า
ๆ ครับ
อืม ยังมีพื้นที่อื่น ๆ ในบ้านเราอีกเยอะไหมนะ ที่มีลักษณะทางภูมิศาสตร์ หรือทรัพยากรธรรมชาติเด่น ๆ แบบนี้ แล้วก็มีเรื่องราววัฒนธรรมที่ผูกโยงกับสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าเอออาจจะยังไม่ค่อยมีใครพูดถึง หรือยังรอการค้นพบอยู่
นั่นสินะครับ นอกจาก ห้า ที่ที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย ยังมีมุมไหนหรือที่ไหนอีกบ้างในพัทลุงเอง หรือในจังหวัดอื่น ๆ ทั่วไทย ที่รอให้เราไปค้นพบ ไปทำความเข้าใจความเชื่อมโยงเหล่านั้นด้วยตัวเอง อืม เป็นคำถามที่ชวนให้อยากออกไปสำรวจต่อจริง ๆ ครับ